ชาวเน็ตแซวพระเอกญาญ่าทรงเดียวกันเป๊ะ ขึ้นอย่างหงส์ลงอย่างจุดๆๆเรียกว่าเป็นละครที่กระแสดีดูแล้วติดและอินสุดๆสำหรับละครคือเธอที่พีคขึ้นเรื่อยๆทุกตอนกับความสัมพันธ์สุดท็อกซิกระหว่างสายพิมพ์หรือยาย่าและก้าวกล้าหรือมาริโอและในตอนล่าสุด อี พี สิบสี่ ก็มีเรื่องราวได้เผยความจริงว่าแท้จริงแล้วสายขิมยังรักและไม่ได้ทำร้ายก้าวกล้าแบบที่เขาเข้าใจมาตลอดทำให้ก้าวกล้าเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองใจร้ายกับสายขิมมากขนาดไหนจนต้องมานั่งเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปเรียกว่าทำเอาคนดูสะใจไปเป็นแถบที่ได้เห็นคุณพระเอกปากแจ๋วเสียทรงซะบ้างจนมีการรวบรวมตัวละครพระเอกของสาวญาญ่าที่เคยร่วมงานกันมาก่อนหน้านี้กับบทบาทของพระเอกปากจัดที่มาอย่างหงส์แต่ลงอย่างจุดๆๆเสียศูนย์เสียทรงกันไปหมดไม่ว่าจะเป็นทนายสาธิตรับบทโดยหมากปรินจากละครเรื่องคลื่นชีวิตคุณชารับบทโดยณเดชน์คูกิมิยะจากละครเกมร้ายเกมรักคุณหนึ่งรับบทโดยเจมส์จิรายุจากละครหนึ่งในซวงและคนล่าสุดก้าวกล้ารับบทโดยมาริโอเมาเรอร์จากละครคือเธอเรียกว่าพระเอกญาญ่าแต่ละรายทรงเดียวกันเป๊ะมาอย่างหงส์ลงอย่างจุดๆๆกันทุกคนขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ